ไกลออกไปในทะเลเปิดในวันที่เงียบสงบ มีจุดปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเข้ามาใกล้ และในไม่นานคุณก็เห็นว่ามันคือเรือ แต่เมื่อคุณมองผ่านกล้องส่องทางไกล คุณก็รู้สึกเสียวสันหลังทันที เรืออยู่ในสภาพสมบูรณ์และสินค้าของมันก็อยู่บนเรือ แต่กลับไร้ผู้คนโดยสิ้นเชิง มันล่องลอยไปตามกระแสน้ำ นั่นคือสิ่งที่กัปตันของเอเลนออสตินเห็นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด และนำพาความทุกข์ใจมากมายมาสู่ลูกเรือของเขา ในเดือนธันวาคมของปีก่อนหน้า เอเลนออสติน ซึ่งเป็นเรือขนาดใหญ่ยาว หกสิบสี่ เมตร ได้ออกจากท่าเรือลิเวอร์พูลเพื่อเดินทางไปนิวยอร์ก เรือบรรทุกคนจำนวนมากที่หวังว่าจะได้พบกับชีวิตที่ดีขึ้นในโลกใหม่ กัปตัน เอ เจ กริฟฟิน พาเรือไปทางตะวันตกเฉียงใต้เพื่อการเดินทางที่สั้นลง และอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด พวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ทางเหนือของทะเลซากาโซ ซึ่งรู้กันดีว่าไม่มีลมและกระแสน้ำวนไหลแรง เรือที่ติดอยู่ในกระแสน้ำนี้อาจสูญเสียการควบคุม และล่องลอยเป็นวงกลมต่อไป จนกว่าจะถูกลากเข้าสู่ศูนย์กลาง จากนั้นพวกเขาคงจะโชคดีอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าได้กลับออกมาจากกระแสน้ำ แต่บ่อยครั้งที่พวกเขาจะต้องอยู่ในสถานที่รกร้างว่างเปล่าในทะเลนี้ตลอดไป ที่แย่ไปกว่านั้นคือพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันเลื่องชื่อ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าอาจทำให้เรือจมหรือหายไปอย่างไร้ร่องรอย ลูกเรือรู้สึกหวาดหวั่นและกลัวการอยู่ใกล้พื้นที่อันตราย ในทะเลที่อาจทำให้พวกเขาจนตรอกได้ และลางไม่ดีก็เกิดขึ้น ความสงบของทะเลซากาโซบางส่วนคงหลุดออกมาได้ เพราะวันหนึ่งความเร็วของเอเลนออสตินลดลงและลอยเคว้งคว้างเพราะไม่มีลมพัด แต่มันก็โอเค พวกเขามีเสบียงเพียงพอและยังคงอยู่ในกำหนดเวลาเดิม กัปตันกริฟฟินเดินไปรอบๆเรือของเขา ออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบ ซึ่งทั้งลูกเรือและผู้โดยสารก็เชื่อใจเขาอย่างเต็มที่ แต่แล้วผู้สังเกตการณ์ก็ตะโกนจากด้านบนว่ามีเรืออยู่ไม่ไกลนัก และแน่นอนเมื่อกัปตันมองไปยังทิศทางที่ลูกเรือชี้ไป เขาก็เห็นเรือใบลำเล็กเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ และตรงมายังเรือเอเลนออสติน เมื่อมันเข้ามาใกล้มากขึ้นก็เห็นได้ชัดว่าเรือแปลกๆลำนี้เคลื่อนที่อย่างไม่ถูกต้อง กัปตันขมวดคิ้วและมองผ่านกล้องส่องทางไกล เรือใบไม่ได้เสียหาย แต่มันเงียบอย่างน่าขนลุก ไม่มีคนอยู่บนเรือเลยแม้แต่คนเดียว เรือที่ประสบภัยไม่ใช่เรื่องหายากในมหาสมุทรแอตแลนติกในตอนนั้น และเรือโจรสลัดก็เช่นกัน กัปตันกริฟฟินตัดสินใจรอดู หลังจากผ่านไปสองวันเรือใบก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม และในที่สุดกัปตันก็คิดว่ามันโอเคที่จะเข้าไป เขาพาลูกเรือกลุ่มเล็กๆขึ้นบนเรือร้างลำนั้น ไม่มีใครอยู่บนนั้นจริงๆ แต่ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างกริฟฟิน ไม้มะฮอกกานีที่เป็นสินค้าล้ำค่ายังคงอยู่ในที่เก็บของ กัปตันกลับไปที่เอเลนออสตินและสั่งให้ลูกเรือกลุ่มนั้นพาเรือลำเล็กลำนี้ไปนิวยอร์กด้วย ลูกเรือรู้สึกฮึกเหิมเมื่อนึกถึงความหวังแห่งความร่ำรวยที่รอพวกเขาอยู่เมื่อไปถึงที่หมาย เมื่อลมพัดแรงอีกครั้ง เอเลนออสตินก็ได้เดินทางต่อไปโดยมีเรือนิรนามลำนั้นติดตามไปด้วย แต่หลังจากนั้นสองสามวันเรือก็ติดอยู่ในพายุรุนแรงและแยกออกจากกัน ลมฝนและคลื่นซัดกระหน่ำติดต่อกันหลายวัน เมื่อสภาพอากาศกลับมาปลอดโปร่ง กัปตันกริฟฟินก็สั่งให้ค้นหาเรือใบ พวกเขาค้นหากันอีกวันจนในที่สุดก็พบว่ามันลอยอยู่นอกเส้นทาง กริฟฟินเรียกคนของเขาที่อยู่บนเรือลำเล็กแต่ไม่มีใครตอบ ลูกเรือกลุ่มหนึ่งเข้าไปเช็คและกลับมาพร้อมใบหน้าขาวซีดด้วยความกลัว ลูกเรือมือดีทั้งหมดหายไปในพายุ กัปตันไม่อยากสูญเสียสิ่งมีค่าที่หาเจอไป จึงสั่งให้อีกทีมเข้าควบคุมเรือใบ ลูกเรือปฏิบัติตามอย่างไม่เต็มใจและเรือทั้งสองลำก็ออกเดินทางต่อไป พวกเขาตกลงที่จะอยู่ใกล้กันให้มากที่สุดและตีระฆังตามช่วงเวลาที่กำหนดในตอนกลางคืน เพื่อให้รู้กันว่าพวกเขาสบายดี หลายคืนผ่านไปอย่างไร้ปัญหาเสียงระฆังดังขึ้นทุกชั่วโมง แต่วันหนึ่งมีหมอกหนาปกคลุมทะเลจนเกือบจะปิดกั้นการมองเห็นทั้งหมดเรือยังคงเดินทางต่อไป และเริ่มตีระฆังเร็วขึ้นกว่าเดิม เมื่อตกกลางคืนหมอกก็ยังคงอยู่แต่มีเสียงระฆังเป็นเหมือนเสียงแห่งชีวิตจนกระทั่งพวกมันเงียบไป กัปตันกริฟฟินตีระฆังหนึ่งครั้งจากนั้นก็สองครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบลูกเรือจุดไฟและเพ่งมองออกไปในทะเลแต่หมอกยังคงลอยอยู่และพวกเขามองไม่เห็นอะไรเลยในทะเลอันหมุนวนที่เรือลอยลำอยู่ คืนนั้นไม่มีใครนอนหลับได้ลงและพวกเขาก็รออย่างเงียบงันจนกระทั่งรุ่งสาง แสงแรกของดวงอาทิตย์ทำให้หมอกค่อยๆกระจายไปและลูกเรือทั้งหมดก็พากันไปที่ขอบดาดฟ้าด้วยหัวใจที่หนักอึ้งยังคงมีความหวังอยู่ในตัวพวกเขาจนกระทั่งสายหมอกสุดท้ายจากไปเผยให้เห็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่สงบและที่สำคัญที่สุดคือมันว่างเปล่าเรือใบนิรนามหายไปแล้วและลูกเรือทีมที่สองของเอเลนออสตินก็หายไปด้วย เรือแล่นไปตลอดทางที่เหลือเพื่อไปยังนิวยอร์กด้วยความเงียบงันเมื่อมาถึงท่าเรือผู้โดยสารก็มีความสุขมากที่ได้ออกจากเรือและไม่มีใครหันหน้ามากล่าวคำอำลาเลย นับเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเรือในฐานะเอเลนออสตินในปีเดียวกันนั้นเรือลำนี้ถูกขายให้กับบริษัทขนส่งในเยอรมันและถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเมตาไม่เคยมีใครพบเรือใบที่ถูกทิ้งร้างหรือลูกเรือที่หายไปพร้อมกับมันและนั่นอาจจะเป็นจุดจบของเรื่องราวที่ลึกลับและยังไม่คลี่คลายถ้าอย่างน้อยมันมีความจริงอยู่บ้างอะนะ ที่จริงแล้วเรื่องน่าพิศวงที่เล่ามานี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเอเลนออสตินได้ออกจากลิเวอร์พูลและมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงใต้สู่นิวยอร์กและกัปตันของมันคือเอเจกริฟฟินที่พาผู้คนไปยังทวีปอเมริกาจริงๆ แต่ต่อจากนี้เรื่องราวก็ต่างออกไปอย่างแรกเรือแล่นไปทางเหนือมากเกินไปเพื่อผ่านเข้าไปใกล้ทะเลซากาโซ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอ้อมไกลขนาดนั้นแม้ว่าลมตะวันตกจะพัดแรง แต่ก็ยังพาพวกเขามุ่งหน้าไปได้ เร็วกว่าไปทางใต้ เพราะงั้นเอเลนออสตินจึงไม่น่าอยู่ใกล้ทะเลซากาโซและสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา อย่างที่สอง สามเหลี่ยมนั้นได้รับการพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าว่าไม่มีอะไรนอกจากงานเขียน อันที่จริงมันเริ่มมีชื่อเสียงในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ไม่มีใครคิดจะวาดภาพสามเหลี่ยมในพื้นที่เบอร์มิวดาก่อนหน้านั้นเลย ความลึกลับถูกทำให้ได้รับความนิยมจากนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ และกลายเป็นตำนานที่เชื่อกันทั่วไป ในขณะที่ไม่มีงานวิจัยอย่างจริงจัง ที่พิสูจน์ได้ว่ามันอันตรายกว่าส่วนอื่นๆของมหาสมุทรโลก เพราะงั้นลูกเรือของเอเลนออสตินก็เลยไม่ได้ตระหนักถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในตอนนั้น ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกลัวด้วยซ้ำ และประการที่สาม เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกบอกเล่าโดยนิตยสารและกลุ่มคนที่ชอบความลึกลับ โดยมีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปรากฏครั้งแรกในหนังสือพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และวันที่ก็ไม่ถูกต้อง บทความกล่าวว่าการเดินทางเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แทนที่จะเป็นปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อมาเรื่องราวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ทางวิทยุ โดยมีชื่อกัปตันที่ไม่ถูกต้อง กลายเป็นเบเกอร์ไม่ใช่กริฟฟิน และวันที่ก็ผิดเช่นกัน โดยบอกว่าการเดินทางนี้เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อเอเลนออสตินถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเมตาแล้ว ตำนานดังกล่าวเริ่มขึ้นพร้อมกับรายละเอียดแปลกๆอื่นๆ เช่นเส้นทางเดินเรือจากลอนดอนไปยังนิวฟันแลนด์ ซึ่งไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย แต่การหักล้างข้อสุดท้ายมาจากเอกสารสำคัญของ Lloyd's of London บริษัทประกันภัยทางทะเลที่เก็บบันทึกการค้าและเส้นทางเรืออพยพทั้งหมด เอกสารดังกล่าวระบุไว้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เอเลนออสตินเสร็จสิ้นการเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังนิวยอร์กโดยไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้น กัปตันเอเจ กริฟฟินลงจากเรือพร้อมกับลูกเรือทุกคนที่แข็งแรงสดชื่นและแจ้งว่าไม่มีการสูญเสียระหว่างการเดินทาง การเดินทางใช้เวลานานกว่าสองเดือน เนื่องจากเรือต้องต่อสู้กับลมตะวันตกที่พัดแรงและผลักดันเรือให้กลับสู่อังกฤษ ลูกเรือรายงานว่าไม่มีการเผชิญหน้าแปลกๆระหว่างทาง และเหตุการณ์ทั้งหมดก็น่าเบื่อเท่าที่มันจะเป็นไปได้ และแม้แต่ผู้โดยสารก็ยังคงยิ้มได้เมื่อเหยียบแผ่นดินอเมริกาในที่สุด โดยไม่รู้เรื่องราวมั่วๆที่พวกเขากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบิน ที บี เอฟ Avenger จำนวน ห้า ลำ ได้บินเพื่อฝึกซ้อมตามปกติรอบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ในระหว่างการฝึก เครื่องบินเผชิญกับฝนตกหนักและลมกรรโชกแรง แม้ว่าพยากรณ์อากาศจะบอกว่าฟ้าโปร่งก็ตาม นักบินเริ่มสับสนอย่างมาก และส่งวิทยุไปยังฐานทัพ เพื่อรายงานว่าอุปกรณ์นำทางของพวกเขาหยุดทำงาน สิ่งสุดท้ายที่ฐานได้ยินคือ เมื่อเครื่องบินลำแรกลดลงต่ำกว่า สิบ แกลลอน เราทุกคนจะลงไปพร้อมกัน แล้วก็เงียบ ไม่มีใครได้พบหรือได้ยินอะไรจากเครื่องบินทั้ง ห้า ลำ และผู้โดยสาร สิบสี่ คนอีกเลย ในการเดินทางครั้งแรกของเขาสู่โลกใหม่ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสแล่นเรือผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา โคลัมบัสรายงานว่าในคืนหนึ่ง เมื่อเขาอยู่บนดาดฟ้าเรือ เขาสังเกตเห็นแสงสว่างวาบปรากฏขึ้นมาแต่ไกล มันไม่เหมือนกับอะไรที่เขาเคยเห็นมาก่อนเลย โคลัมบัสมองดูเข็มทิศของเขาเพื่อดูทิศทาง แต่มันกลับหมุนติ้วและใช้การไม่ได้ คุณอาจสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ปรากฏบนแผนที่โลกเลย เนื่องจากสถาบันทางการปฏิเสธที่จะยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีอยู่จริง ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เรือบรรทุกลูกเรือ สามร้อยหก คน ยู เอส เอส Cyclops ออกจากบาเบโดส และมุ่งหน้ากลับฐานที่บัลติมอร์ เรือลำดังกล่าวแล่นผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาระหว่างการเดินทาง และไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย Cyclops ไม่เคยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือและหายไปอย่างไร้คำอธิบาย ซึ่งทำให้มันเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ไม่มีการพบซากของมันด้วย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรือและเครื่องบินหายไปกี่ลำในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ประมาณการคร่าวๆคือเรือ ห้าสิบ ลำและเครื่องบิน ยี่สิบ ลำ โดยส่วนใหญ่แล้ว การหายไปนั้นไม่มีคำอธิบายเลย และไม่มีซากของพวกมันหลงเหลืออยู่ด้วย ในปี หนึ่งพันแปดร้อย เรือใบขนาดใหญ่ชื่อ ยู เอส เอส Pickering ออกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเดินทางไปยังหมู่เกาะอินดีสตะวันตก เรือลำดังกล่าวแล่นเข้าสู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพร้อมกับลูกเรือ เก้าสิบ คน และไม่มีใครได้ยินข่าวจากมันอีกเลย ยู เอส เอส Pickering เป็นเรือลำแรกที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าหายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เชื่อกันว่ามันถูกพายุพัดพาไป แต่เนื่องจากไม่พบซากของมันเลย เราจึงไม่มีทางรู้แน่ชัด ละครชื่อดังของวิลเลียมเชคสเปียร์เรื่องพายุพิโรธได้รับแรงบันดาลใจจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากะลาสีกลับบ้านที่อังกฤษ และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน่านน้ำอันตรายใกล้บาฮามาสที่ซึ่งเรือหายไปอย่างลึกลับ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เชคสเปียร์กลับมาเขียนงานอีกครั้ง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับบทละครสุดท้ายของเขาเกี่ยวกับพายุในทะเลที่ส่งเรือไปยังดินแดนลึกลับ ซากเรืออับปางในละครของเชคสเปียร์มีพื้นฐานมาจากเรือในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชื่อ Sea Venture เรือลำดังกล่าวกำลังบรรทุกเสบียงจากอังกฤษไปยังเวอร์จิเนีย แต่แล้วก็เผชิญกับพายุรุนแรงในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา Sea Venture ถูกพายุพัดถล่มเป็นเวลา สาม วัน และแทบจะไปไม่ถึงฝั่ง ผู้รอดชีวิตจากซากเรืออับปางติดอยู่บนพื้นที่รกร้างว่างเปล่าของเบอร์มิวดาเป็นเวลา เก้า เดือน เมื่อเครื่องบิน ที บี เอฟ Avenger หายไป มีการปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ เรือและเครื่องบินตรวจค้นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเพื่อหาสัญญาณของเครื่องบิน เรือลำหนึ่งที่ทำการค้นหาคือ พี บี เอ็ม ไฟว์ Mariner Airboat Airboat ขึ้นบินเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีและส่งข้อความวิทยุตามปกติในอีก สาม นาทีต่อมา แต่จากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินอะไรจากมันอีกเลย ไม่พบร่องรอยของเรือกู้ภัยหรือเครื่องบิน Avenger ทั้ง ห้า ลำ มีการสอบสวนครั้งใหญ่เกี่ยวกับการหายตัวไปของยานพาหนะเหล่านี้ทั้งหมด แต่ไม่มีใครค้นพบอะไรเลย เนื่องจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่เป็นที่รู้จัก จึงไม่มีใครรู้ตำแหน่งหรือขนาดที่แน่นอน บางคนเชื่อว่ามันมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านตารางกิโลเมตร รอบพื้นที่เบอร์มิวดา บางก็เชื่อว่าสามเหลี่ยมดังกล่าวมีขนาดใหญ่ถึง สามจุดเก้า ล้านตารางกิโลเมตร สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่มีเรือเดินทางมากที่สุดในโลก คนที่ไม่เชื่อเรื่องลึกลับ มั่นใจว่าข้อเท็จจริงนี้ได้ไขปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้ว ตามสถิติ ยิ่งพื้นที่มีการเดินเรือมากเท่าไหร่ ความถี่ในการเกิดอุบัติเหตุและการหายสาบสูญก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แม้ว่ามันจะสมเหตุสมผล แต่ก็ไม่ใช่ความถี่ของการหายตัวไป ซึ่งเป็นสาเหตุของความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่เป็นการที่ไม่มีคำอธิบายหรือการพบเศษซากเลยต่างหาก สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นที่ตั้งของจุดที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นคือมิลวอกกี้ดีป พื้นที่นี้มีความลึกสูงสุดกว่า แปดพันสองร้อย เมตร นี่เป็นจุดที่ลึกที่สุดจุดหนึ่งในพื้นมหาสมุทร แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาที่มีความลึก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เมตร แต่ระดับความลึกมหาศาลนี้ก็อาจอธิบายได้ว่าทำไมแทบไม่มีการค้นพบเศษซากต่างๆเลย สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นสถานที่ที่มีสภาพอากาศรุนแรงและคาดเดาได้ยาก พายุก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลัน แล้วก็หายไปหลังจากนั้นไม่นาน ถ้าคุณกระพริบตาคุณก็อาจพลาดได้ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมจึงแทบไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเลย นักบินและลูกเรือไม่รู้เลยว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ในปี หนึ่งพันแปดร้อย อีกครั้ง เรือ ยู เอส เอส Insurgent ทำการลาดตระเวนอยู่ และจอดที่ฐานทัพชายฝั่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับออกสู่ทะเล และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่มีการพบเห็นเรือลำนี้ มีรายงานว่าพายุรุนแรงพัดถล่มหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ในช่วงเวลานั้น เชื่อกันว่าพายุรุนแรงมากจนอาจทำให้ทั้ง ยู เอส เอส Insurgent และ ยู เอส เอส Pickering จมลงในเวลาเดียวกัน เช่นเดียวกับ Pickering ไม่มีใครพบเศษซากของ Insurgent เลย ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมกล่าวว่าคลื่นยักษ์เป็นสิ่งที่ทำให้เรือและเครื่องบินมากมายหายไป นักวิทยาศาสตร์เรียกคลื่นยักษ์ว่าคลื่นพายุรุนแรง มันเกิดขึ้นเมื่อรูปแบบสภาพอากาศที่แตกต่างกัน เกิดขึ้นพร้อมกัน และทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่อย่างคาดไม่ถึง ซึ่งสูงได้ถึง สามสิบ เมตร พยานบอกว่าคลื่นนี้ดูเหมือนกำแพงน้ำยักษ์ คลื่นเหล่านี้ใช้อธิบายได้ว่าทำไมเรือถึงจมลงอย่างรวดเร็วและไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย จอชัว สโลคัม เป็นกะลาสีที่มีความสามารถมาก เขาเป็นคนแรกที่ล่องเรือรอบโลกเพียงลำพัง แต่น่าเศร้าที่เขาต่อกรกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้ ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า สโลคัมได้อำลาภรรยาของเขา และออกเดินทางในฤดูหนาวตามปกติ ไปยังหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ภรรยาของสโลคัมแจ้งว่าเขาหายตัวไปหลังจากผ่านไปหลายเดือน โดยไม่มีการติดต่อกลับมาเลย ว่ากันว่าเขามาที่ไมอามี่เพื่อเติมเสบียงก่อนจะหายตัวไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ที่นอกชายฝั่งญี่ปุ่น คุณจะพบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาของมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาเรียกมันว่าสามเหลี่ยมมังกร ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เรือเก้าลำหายไปในบริเวณนี้อย่างไร้ร่องรอย เรือคาโยมารุ ห้า ถูกส่งไปตรวจสอบการหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุเหล่านี้ และเรือลำนั้นก็หายไปด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้ทางการญี่ปุ่นระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตอันตราย และขอให้นักเดินเรือหลีกเลี่ยงบริเวณนี้ ที่พื้นมหาสมุทร สิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายไปได้ปล่อยก๊าซมีเทนที่มีความเข้มข้นสูงที่ติดอยู่ใต้น้ำ ก๊าซนี้จะสะสมได้จนกระทั่ง ตู้ม มันระเบิด ก๊าซพุ่งขึ้นสู่พื้นผิวและปะทุ หากมีเรือลำหนึ่งอยู่ในบริเวณรอยแตกเหล่านี้ น้ำจะหนาแน่นน้อยลงมาก และจะทำให้เรือจมลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่อาจเป็นสาเหตุของการหายไปมากมายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แม้ว่าทฤษฎีนี้จะสมเหตุสมผล แต่ก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้มากนัก การสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริการะบุว่าไม่มีการปล่อยก๊าซขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าเกิดขึ้นในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในช่วง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีที่ผ่านมา ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า วัยรุ่นสองคนหายตัวไป หลังจากออกเรือที่นอกชายฝั่งฟลอริดา มีความลึกลับบางอย่างว่าวัยรุ่นสองคนนั้นตั้งใจทำอะไรกันแน่ พวกเขาบอกพ่อแม่ว่าจะไปตกปลา แต่กลับบอกเพื่อนๆว่าจะข้ามไปบาฮามาส หลังจากที่พวกเขาออกไปได้ไม่นาน ก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเคลื่อนมาที่บริเวณนั้น แล้วก็ไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลย มีการค้นหาเป็นพื้นที่กว้างถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร แต่น่าเสียดายที่ไม่พบอะไรเลย หนึ่งปีต่อมา เรือของทั้งคู่ถูกพบนอกชายฝั่งเบอร์มิวดา พร้อมกับ ไอโฟน ที่พังไปแล้ว และของใช้ส่วนตัวบางอย่างที่เหลืออยู่ข้างใน หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมและมีความแปลกประหลาดที่สุดที่พยายามจะไขปริศนาสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นมาจากชาลส์แบร์ลิตส์เขายืนยันว่าพื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญไป ตามความเห็นของเขาเรือและเครื่องบินที่หายไปรวมถึงอุปกรณ์ที่ทำงานผิดพลาดล้วนเกิดจากรังสีของพลังงานที่ปล่อยออกมาจากผลึกพลังงานพิเศษที่ส่งพลังให้กับแอตแลนติส แม้ว่าเรื่องนี้จะฟังดูงี่เง่า แต่ทฤษฎีของแบร์ลิตส์ก็น่าเชื่อถือมากพอที่จะทำให้ผู้คนกว่า ยี่สิบ ล้านคนทั่วโลกซื้อหนังสือของเขา